เหลือเวลาอีกเพียง สิบ นาทีเท่านั้น เซตอาหารญี่ปุ่นของคุณต้องสมบูรณ์
ได้ยินครับเชฟ
โอเคซอสเสร็จ
จัดจานก่อนก็ได้ถ้าใครพร้อมอ่ะ
ตอนเหลือสิบนาทีสุดท้ายอ่ะมีซอสชั้นเสร็จอยู่สองแค่สองซอสอ่ะแต่ของคนอื่นอ่ะไอ้นั่นปูก็ยังไม่เสร็จ
ข้าวยังไม่เสร็จ
ข้าวเสร็จแล้วพี่ข้าวเสร็จแล้ว
ข้าวเสร็จแล้ว
ต้องทำอะไรไหม
ยกหม้อมาให้ฉันเลยยกมาเลยยกมาเลย
จริงๆตามแผนอ่ะสิบนาทีต้องจัดจานแล้วมันช้ากว่าแผนอยู่นิดนึง
เลินมีอะไรเสร็จแล้วบ้างตอนนี้
ยังไม่เสร็จแต่เกือบเสร็จครับ
คุณต้องเอาลงสิบกล่องเนื้อก็ยังไม่ได้ทอด
ใครว่างมาแปะเนื้อแล้วทอดเนื้อให้หน่อยเร็ว
แล้วหอยเชลล์อยู่ไหนปลาอยู่ไหนปูอยู่ไหนผลงานยังไม่เห็นเป็นชิ้นเป็นอัน เร่ง
เร่งครับเชฟปรับปรุงครับ
ยังคิดว่าทันยังเชื่อในทีมคิดว่าทันองค์ประกอบที่ทำทั้งหมดดูทันเพราะวัตถุดิบหลักมันเกือบเสร็จหมดแล้ว
ไม่ส่งพี่พี่ไม่ได้ท้องเนื้อนะจะเอาไง
เดี๋ยวผมไปทอดเองครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวพี่เชฟไปท้องนะ
เฮ้ยโมจิไม่สุกอ่ะ
โมจิไม่สุกเหรอ
ข้างล่างมันไม่สุก
อืม
เอาไงดีมันไม่มีเวลาแล้ว
มีปัญหาอะไรครับ
แป้งมันไม่สุกค่ะเชฟ
แป้งไม่สุก
ใช่ค่ะ
แล้วคุณเป็นหัวหน้าทีมคุณบอกให้เขาแก้ปัญหายังไงครับ
คือจะเอาไส้ผสมกับแป้งแล้วก็ที่จะทำน้ำราด
แป้งแป้งมันไม่สุกไง
สรุปคุณยังไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไง คุณต้องตัดสินใจแล้วนะครับโหน่งด้วย
ครับ
ไม่เสิร์ฟไม่เสิร์ฟโมจิแล้วเนาะถึงแม้ว่าโมจิเรามันจะไม่สำเร็จสิ่งสำคัญอยู่ที่ว่าเราจะแก้สถานการณ์ให้มันดีที่สุดยังไงหรือเอาสตรอเบอรี่มาวางไหมล่ะสตรอเบอรี่มาใส่
เอาพวกผลไม้อะเหมือน
โอเคเป็นสลัดสลัดปูผลไม้เดี๋ยวไปหยิบสตรอเบอรี่มาให้
ทุกคนครับเหลือเวลาเพียงห้านาทีเท่านั้นคุณต้องเริ่มจัด bento box ห้าช่องแล้วเร่งเลยครับ
ครับเชฟ
ครับเชฟปูลงแล้วข้าวลงแล้วโอเคนิดเดียว
เฮ้ยเราเราไม่มีอะไรเลยว่ะ
ทำไงอะ
สลัดอยู่ช่องไหนครับจะสลัดไปช่องไหนยังไม่ได้เริ่มใส่อะไรเข้าไปในเบนโตะเลยอะ
ให้เขาเริ่มกินจากแบบขวาไหม
ฝั่งสีแดงเขาจัดจานกันจะเสร็จแล้ว
ครับผม
คุณเร่งกันหน่อยได้ไหมครับ
เร่งอยู่ค่ะเชฟ
เราก็จัดเงียบๆแต่ก็พยายามให้มันเร็วที่สุด
แล้วข้าวเราอยู่ไหนอะโหน่งไหนอะ
ข้าว มา มาละ
โหน่งครับเกิดอะไรขึ้นกับข้าวข้าวคุณไม่สุกเหรอครับ
ครับ มันก็สุกเลยครับ เราจะทำเหมือนข้าวผัดกระเทียมนะการหุงอะแฉะไม่ได้ก็เลยใช้ให้แบบเหมือนกับว่าสุกไม่มากแบบเหมือนกับไม่ให้เละอะ
ข้าวคุณสุกไม่ทั่วนะครับ
ครับ
เหลือเวลาไม่เท่าไหร่คุณต้องแก้ไขปัญหานะครับ
ครับผม
เร่งเลยครับ
มันสุกไม่ทั่ว ก็เลยแบบใส่ในหม้อหุงข้าว กดอีกทีนึง
ฮะไม่ได้ใช้ต้องใช้นี่เลยอ๋อ
เบนโตเซตห้าช่องห้าเมนูเสิร์ฟกรรมการสิบคนเท่ากับคุณต้องทำห้าสิบที่ถ้าคุณจัดการเวลาไม่ดีคุณเสร็จแน่นะครับ
เมื่อกี้มีใครราดซอสในเนื้อยัง
มันปรุงรับไปแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยเรียบร้อย
ข้าวเราอะโหน่งตัวดีเลยได้ได้
เร่งสุดเลยแต่คือเราช่วยเท่าที่เราช่วยได้ก็คือไปช่วยจัด
สลัดเราอะมันยังขาดผักอีกเยอะเลยอะ
เหลือเวลาเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้นคุณจะต้องจัดจานให้เสร็จแล้วเร่งเลยครับ
ปลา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 ลงไหน
ปลาลงช่อง
ปลาลงนี่เลย
เอาสีแดงสู้สู้นิดเดียวนิดเดียว
ไบโอมะจะใช้อยู่ไหม
ไม่ใช่แล้วโทษไม่ทัน
โอเคโอ้หนึ่งนาทีสุดท้ายแบบทำอะไรไม่เสร็จสักอย่างแต่ก็พยายามจะเอาให้เสร็จเร็วที่สุด
มันไม่มันไม่ทันแล้วอ่ะ
เอาพร้อมยัง
เอาพร้อมยัง
โอเคมันเยอะแล้วเราล้นแล้ว
พี่ยกแล้วนะ
เดี๋ยว
แล้วเสร็จแล้วจ้า
เราเสร็จก่อนเวลา
สามสิบวินาทีสุดท้ายเร่งค่ะ
เออแล้วลงไปใน
ขอที่ขอที่ขอที่ใส่ข้าวหน่อย
แต่เขาจัดจานเสร็จก่อนเราแต่ไม่ถอดใจนะทำให้ดีที่สุด
มองจานของเราแบบมันไม่พอใจอ่ะ
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่
ไข่หายไปฟองนึงวะ
สอง หนึ่งหมดเวลายกมือ
Oh my god
ต้องกรอบเข้าไปอีกที
Haley Konya, H Group.